สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้แรม สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะอ่ะ ล้อมวงเข้ามาได้เวลาแล้ว ที่กระผมจะทำหน้าที่ ในฐานะในฐานะ เรียกว่า ฝ่ายค้านนอกสภา ก็บอกแล้วไงว่าลาออกจาก สื่อมวลชนไปแล้ว ผมต้องทำหน้าที่อย่างนี้ฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ย เข้าใจไว้นะครับว่าเราอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน ก็อย่าโกรธกัน อย่าเกลียดกัน หลายท่านที่เป็น สมาชิกผม เป็นแฟนคลับที่สั่งซื้อเบต้า ลูแคนหรือเบต้าวัน ท่านเข้าใจครับ ท่านเข้าใจผมแล้วก็ ทำให้ยอดซื้อเนี่ยเข้ามาอย่างเนืองแน่น ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะแต่ท่านเห็นประโยชน์สุขภาพของท่าน เป็นเรื่องสำคัญ ฉันต้องแบ่งแยกให้ได้ ผมทำหน้าที่ของผม แม้จะได้สสหรือไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผม ผมไม่ได้คิดจะไขว่คว้า มากมายถ้าคิดจะไขว่คว้าโดยไม่ดูตามาดาเรือโดยไม่ ไม่มีอุดมการณ์ ผมทำได้ครับ ผมสารภาพกับพี่น้องทั้งหลายผมมีเงินพอที่จะซื้อเสียง แต่คนอย่างผมไม่ทำ จึงถูกดูถูกดูแคลนจากไอ้พวกกะลา ทั้งหลายที่ดูถูกผมว่ามึงก็ไอ้สสสอบตก เข้าใจผมผิด แต่ผมให้อภัย <coughs> ผมเข้ามาทำหน้าที่เพื่อที่จะชี้ชวนให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่า อำนาจของเราคืออะไร คืออำนาจอธิปไตย อำนาจเป็นของประชาชน ไม่ใช่ประชาธิปไตยห้านาทีเข้าไปกาบัตร แล้วก็ถูกขโมยถูกฉกฉวยอำนาจไป โดยไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย เราใฝ่ฝันอยากจะเห็นนักการเมืองเป็นประชาธิปไตยอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยสืบสานระบอบประชาธิปไตย เราไม่อยากเห็นการยึดอำนาจไม่อยากเห็นการต่อท่อการยึดอำนาจ เราอยากเห็นพรรคการเมืองที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและรังเกียจพวกยึดอำนาจ แต่วันนี้แม่งไปรวมกันแล้วครับ นี่คือการต้มตุ๋นประชาชนหรือเปล่าผมไม่อยากพูดเรื่องนี้แต่จำเป็นต้องพูด ฉะนั้น เดิมพันมันสูง เมื่อสองฝ่ายมารวมกัน ก็คือการกินรวบหรือเปล่า หลายท่านอาจจะไม่รู้ครับ ว่าการเมืองในการเลือกตั้งนั้นเขามีกองทุนจากกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มทุน กลุ่มทุนเข้ามาอุดหนุนเข้ามาจ่ายกันทั้งนั้น แล้วเวลานี้เป็นกลุ่มทุนเดียวกันครับ ที่ให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคเพื่อไทย เป็นกลุ่มทุนเดียวกัน ฉะนั้นกลุ่มทุนพวกนี้ เขาก็หมายปองไว้แล้วว่าเฮ้ย หรือต้องคุมกระทรวงพลังงานหรือต้องคุมกระทรวงคมนาคม นี่คือประชาธิปไตยหรือครับในบ้านเรา พี่น้องไม่รู้หรอกผมพูดก็หาว่าผมโกหกแต่ถ้าท่านฟังจากสื่ออื่นมีแพลมๆออกมาบ้างแล้ว ท่านอาจจะกล่าวหาว่ามึงเพ้อเจ้อเกินไปมึงอย่างงุ้นอย่างนี้เกินไป ผมไม่สนใจพวกไอ้สลิ่มใต้โคลนหรอก ผมไล่ผมบอกตรงๆหลายคนบอกโอ้ยไปไล่เขาทำไมนะ ก็ไล่จะฟังไม่ฟังหรือจะฟังจะหน้าด้านฟังก็เชิญ ผมไม่ว่า เพราะผมไม่ได้หวังคะแนนเสียงจากพวกคุณทั้งหลายเลย ผมมานั่งจุ่มปุ๊กตรงนี้ผมไม่ได้หวังยังไงผมก็ไม่ได้หวังแล้วผมหวังไม่ได้อยู่แล้วยังไงพวกมันก็ไม่ได้ลงคะแนนให้ผมและผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปต่อหรือเปล่าพรรครวมใจไทยแต่ผมก็สู้สุดๆเท่าที่สู้ได้เพื่อนำประชาธิปไตยมาสู่บ้านเมือง ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่มันเวียนไปเวียนมาเป็นวงจรทุเรศวงจรอุบาท วงจรอุบาทครับเลือกตั้งซื้อเสียงซื้อเสียงไปเป็นผู้บริหารรัฐบาล ผู้บริหารรัฐบาลโกงกินกอบโกย เสร็จถึงเวลายุบสภาเลือกตั้งใหม่ซื้อเสียงเวียนแม่งอยู่นี่แหละ แล้วเที่ยวนี้จะใช้เงินเยอะกว่า เพราะต้องการสร้างอิเมจต้องการสร้างชื่อเสียง เพราะ เพราะ ค่าใช้จ่ายมันสูงไง ต้นทุนมันสูงไง แล้วคุณพลิกขั้วมานี่ต้นทุนมันสูงนะ ตอนประยุทธ์ยึดอำนาจใหม่ๆก็ต้นทุนสูง กว่าจะครองใจประชาชนได้ส่วนหนึ่งก็ต้องใช้ต้นทุนตั้งเก้าปี แล้วนี่เพื่อไทยก็ต้องใช้ต้นทุนสูง ในขณะที่บ้านเราไม่มีเงิน เด็ก ไม่มีเงินจ่ายเขาต้องผลัดไปสองสามวัน ท่านก็รู้ดีอยู่ ใครติดกับดักใคร เราจะติดกับดักจีนหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เรากำลังจะเสียเอกราชทางเศรษฐกิจให้จีน วีซ่าฟรีวีซ่าฟรีเนี่ยไม่หมายความว่า คุณต้องทำวีซ่า แต่ไม่ต้องจ่ายเงิน ฟรีวีซ่าเนี่ยต้องทำวีซ่าแล้วไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ใช่ ปลอดวีซ่านะครับ ทำวีซ่าแต่ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ขณะที่เราเนี่ยไปเมืองจีนเราต้องจ่ายตังค์เราต้องเสียวีซ่าไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทหรือ สามพัน บาทแล้วแต่ ประเภทของวีซ่า ฉะนั้น ผมถึงบอกว่าอย่าประมาท อย่าประมาท ทำไมล่ะ ศรีลังกา ถึงย่อยยับอับจนได้ ถึงขนาดใกล้ล้มละลาย ทำไมสปป.ลาว ถึงมีปัญหาอย่างนี้เงินกลายเป็นขยะ อย่างที่ธนาคารโลกบอก ผมไม่อยากจะย้ำแต่ผมสงสารพี่น้องลาวเอาใจช่วย และ ทำอะไรได้ผมจะทำช่วยพี่น้องชาวสปป.ลาว เพราะเราพูดความจริงต่อกัน ไม่ต้องไปปิดบัง ในขณะที่ประเทศไทย ท่านเชื่อไหมสักวันหนึ่งท่านต้องเดินเข้ากับดัก ขนาด เมืองใหญ่ๆ เท่าเทียมกับลอนดอน เบอร์มิงแฮม ยังประกาศล้มละลายเลย เพราะนักการเมือง พี่น้องประชาชนชาวสหราชอาณาจักรหรือชาวอังกฤษ ท่านก็ไม่รู้เหมือนคนไทยอย่างเงี้ย วันๆก็ดูหนังฟังเพลง วันๆก็เที่ยวสนุกเฮฮาเล่นกีฬานู่นนี่นะ พอถึงวันนั้น เขาประกาศว่า เบอร์มิงแฮมล้มละลายแล้ว สักวันหนึ่งมันอาจจะเกิดกับเมืองไทยเท่าริมเรามีนักการเมืองที่ช่อฉนปล้นระดม หรือว่าตระบัดสัตย์ มันมีโอกาสในชีวิตผมเนี่ยผมยังไม่ตายหรอก แต่นี่เป็นการเตือนไม่ใช่เป็นการแช่งประเทศ เป็นการเตือนเพราะเราได้นักการเมืองเข้ามาเวลาเนี้ย เสือโหยเสือหิวทั้งนั้น ฉะนั้นบ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองที่ผมบอกผมไม่น่าไว้ใจ การอภิปราย เกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลที่ผ่านมาสองวันเนี่ย ผมเรียกมันว่าเป็นการอภิปรายแบบ แบบอะไรล่ะ แบบ แบบตั้งมโนมโนเอา ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เสร็จแล้วอธิบายไม่ได้ว่าคุณจะทำยังไง หนึ่งสองสามสี่ทำไง ดิจิตอลหมื่นบาทจะทำไง ค่าแรงหกร้อยบอกเอาปีนี้ได้สี่ร้อยแน่ นี่เริ่มโกหกประชาชนหรือเป็นความจริงหรือเปล่าจะทำไง สิ่งที่เขาเข้ามาเขารวมกันได้ สองซีกผสมพันธุ์กันได้ นะ คางคกกับกบผสมพันธุ์กันได้ ผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่เคยเห็นว่าคางคกกับกบมันผสมพันธุ์กันได้แต่เวลานี้เขาผสมพันธุ์กันได้แล้วจนดังไปทั่วโลก ไปดูสื่อต่างประเทศเขาวิพากษ์วิจารณ์กันสิ ไปดูสื่อเขา ถึงขนาดไอ้หมอนั้น เพี้ยนไปแล้วครับนายกคนที่สามสิบประกาศเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดแล้ว <laughs> ผมไม่ใช่ด้อยค่าเพื่อนนะ แต่ผมขำ เขามีความพยายามจะเป็นจริงๆแต่จะไปถึงดวงดาวนายกหรือเปล่า เพราะว่ายังมีด่านมะขามเตี้ยมะขามสูงที่สกัดกั้นอยู่อีก จะโดนยุบพรรควันไหน จะโดนดำเนินคดีวันไหน รอด้วยหัวใจตุ่มๆต่อมๆฉะนั้นอานนท์นำพาเขาเตือนแล้วจะทำอะไรก็รีบทำซะในสภาเวลาคุณน้อยแล้วนะ เวลาคุณมีน้อยแล้วที่จะถูกกำจัดจากพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยม ฉะนั้นไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมออกมาเตือน ออกมาบอก และออกมาตะโกนกู่ก้องปองรักให้ก้องโลก ออกมาบอกว่า สิ่งที่เราต้องระวังเมื่อกบ กับคางคกเขาทำพิธีมงคลสมรสกัน แน่นอนสิ่งที่ผมหวงแหนที่สุดที่ผม ได้ปราศัยไว้เมื่อตอนที่พรรครวมใจไทย ลงเลือกตั้งกับเขาด้วย ถามว่าไอ้พรรคนี้มันถอยหลังไหมมันเดินหน้าครับ มันเดินหน้า เกิดแค่ยี่สิบวันแล้วเลือกตั้ง ได้คะแนนมาเกือบแสนลำดับที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จากทั้งหมดเจ็ดสิบพรรคนี่คือเดินหน้าไง ผมจะอยู่กับประชาชน ผมไม่ปรารถนาหรอกถึงจะปรารถนาแต่ต้องไปด้วย อุดมการณ์เท่านั้น ถ้า ไปด้วยเงินผมไม่เอาด้วย ไม่ซื้อเสียง แต่ถ้าเลือกด้วยอุดมการณ์ผมจะทำงานให้ แต่ถ้ารังเกียจผมไม่มีเงินไปซื้อเสียงไม่ต้องเลือก กรุณาอย่าเลือกรวมใจไทย ผมไม่พิศวาสที่จะไปอยู่ตรงนั้น ด้วยการใช้เงินใช้ทองแล้วก็นอนไม่หลับว่ากูซื้อเข้ามา นี่คือสัจจะวาจาของลูกผู้ชายที่ชื่อไอ้บุญรวี ยมจินดา สัจจะที่ประกาศให้ทั่วโลกได้รู้ คนฟังผมทั่วโลกคนไทยอยู่ทั่วโลก ไม่เป็นไร ผมเดินหน้ากับประชาชนเดินไปอยู่กับประชาชน ดูแลทุกสุขประชาชนเป็นหมาเฝ้าบ้าน คอยเห่าคอยหอนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแต่วันนี้จะเห่าเรื่องนี้ จ้องเขมือบ แก๊สและน้ำมันในอ่าวไทย ขบวนการกลุ่มทุนเขากำลังถอน ทุนคืนหรือถอนกำไร จากการเลือกตั้งที่ผ่านมา เพราะว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่ ในอ่าวไทยแม่งหมดแล้วน้ำมันน้ำมันแก๊สเกินใกล้หมดแล้ว ก็ต้องหาแหล่งใหม่ มาให้ปตท.นะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของกระทรวงการคลัง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลุ่มทุนพวกคุณนะที่แปรรูปมาสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นบ่อน้ำมันไทยกับเขมรเนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะติดกับดักสัมปทาน เราตั้งธงกับกัมพูชาว่าเส้นทางทางทะเลของกัมพูชา เหมือนพาดผ่านเกาะกูด แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่มันพาดผ่าน ไปที่ผิวดินและใต้ผิวดินเพราะมันเป็นไหล่ทวีป อดีตเจ้ากรมอุทกศาสตร์พลเรือเอกถนอมเจริญลาภ ของกองทัพเรือเคยอธิบายเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องเขตแดนทางทะเล โดยเฉพาะข้อสงสัยเรื่องเกาะกูด แล้วก็อธิบายไหล่ทวีปว่ามันจะมาขึ้นอยู่ บนยอดเกาะได้ยังไง แต่คนไทยไม่สบายใจทั้งๆที่กัมพูชาเองก็ไม่ได้เคลมว่า เขาเป็นเจ้าของเกาะกูด ไม่เคยทั้งพฤตินัยและนิตินัยเพราะว่า เพราะว่าในความตกลงของไทยฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เขาบอกว่าฝรั่งเศสยกเกาะทั้งหลายตั้งแต่แหลมสิงห์ จนกระทั่งถึงเกาะกูดให้กับประเทศไทย <coughs> แน่นอนครับท่านผู้ชม ว่าเกาะกูดของไทย แต่ทำไมยังมีปัญหาเขตแดนทางทะเลไม่จบสิ้น ทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าภายใต้ ภายใต้รวงคลื่นอันสดใสนั้นมีพลังงานธรรมชาติอยู่มหาศาลมีแก๊สมีน้ำมันมหาศาลแต่เราทำไมถึงตกลงกันไม่ได้ เกาะกูด เสมือนว่าเป็นกิ่งอำเภออำเภอหนึ่งน้องชายผมเคยไปเป็นนายอำเภอที่นั่น ฉะนั้น ปัญหาตอนนี้เราจะลากเส้นเขตแดนส่วนกัมพูชาจะแสวงประโยชน์ร่วมเจรจากัน ซึ่งมันอยู่ในช่วงตอนนี้แหละครับ ในช่วงตอนนี้การเจรจานักการเมืองมีส่วนมากน้อยแค่ไหน ตามดูกันครับ ตามดูกันว่าเขาจะแบ่งกันยังไง เขาจะแบ่งกันยังไง เรื่องนี้ เพราะมันเป็นแหล่งน้ำมันที่มีมูลซะมูลค่ามหาศาล นับ หลายล้านล้านบาท ที่จะเอามาผลาญกันต่อไป ทั้งๆทที่พวกนี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติ เป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำของพี่น้องประชาชน ที่ผมผมเคยประกาศว่ามีแหล่งสุดท้ายเนี่ยมันยังมีอีกหลายแหล่งนะที่ขุดเจาะมา ผมต้องการเอาพลังงานมาเป็นของรัฐ ตั้งบรรษัทพลังงานไทยให้คนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของรัฐบาลเป็นของกระทรวงการคลังดูแล อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มทุนทั้งหลาย ไฟฟ้าเป็นของกลุ่มทุนที่ขายได้ชาวบ้านจะติดโซลาร์เซลล์แม่ง ระเบียบเยอะแยะไม่หมด ฉะนั้นการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ที่จะแบ่งขุมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซ น้ำมันตอนนี้โดยค่าประเมินแล้วประมาณห้าล้านล้าน การเจรจาทำความตกลงการแบ่งเขตในพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน เหนือละติจูดสิบเอ็ดองศาเหนือเจรจาจัดทำความตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียมซึ่งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนใต้ทะเล เส้นละติจูดสิบเอ็ดองศาเหนือ การเจรจาทั้งสองเรื่องพร้อมกันไปในลักษณะที่แบ่งแยกกันจะ เป็นไปโดยยุติธรรมหรือไม่ ตอนนี้ เขาจะรื้อฟื้นมาอีก เขารื้อฟื้นมาแล้วสมัยคุณทักษิณเป็นนายก มีการทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้วผมเล่าให้ฟังบ่อย พอมาสมัยคุณยิ่งลักษณ์ทำอีกครับกับสมเด็จฮุนเซน เอ็ม โอ ยู แล้วสมัยประยุทธ์ มัวทะเลาะกับเด็กนะทะเลาะกับเด็กก็ไม่ได้ทำอยู่มาเก้าปี นะเพราะน้ำมันมันยังมีอยู่ไง หลุมน้ำมันเอราวัณหลุมมันต่างๆยังมีอยู่แต่ตอนนี้มันใกล้หมดแล้วไง ใกล้หมดแล้วก็ต้องหาหลุมใหม่ หาหลุมใหม่ไทยก็ได้ประโยชน์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็กลุ่มทุนไงที่เข้าไปซื้อ นะ สามนาทีหมดห้านาทีหมดผมยังจองไม่ได้เลยปตท.ไฟฟ้าเราใช้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย เสร็จแล้วไปทำสัญญากัน เกินความต้องการ ไอ้ส่วนเกินคนไทยทุกคนต้องจ่ายตังค์ถ้าคุณใช้ไฟฟ้า ผมใช้ไฟฟ้าบ้านผมว่าเดือนละหมื่น ผมต้องเสีย ให้กับ กลุ่มทุนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณเกือบพันบาท เสียฟรีๆนะเกือบพันบาท นั่นคือไฟฟ้า ที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน สำหรับการเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาเนื้อที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ระหว่างรัฐบาลไทยกับเขมร นะเพื่อจัดทำข้อตกลงแบ่ง เขตทางทะเล ซึ่ง จะร่วม กันพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าล้านล้าน ก๊าซธรรมชาติเนี่ยประมาณสัก สามจุดห้า ล้านล้าน สามจุดห้า ล้านล้านบาทนะ และน้ำมันมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท และล่าสุดเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาคือปีที่แล้ว มีการประชุมคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชา ฝ่ายไทยมีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร ไปร่วมพิจารณาร่างกรอบเจรจาไทยกัมพูชา คือไม่ใช่เขาไม่ทำเขาเริ่มทำไปแล้วไง และเขาต้องเป็นรัฐบาลต่อไง เพราะผลประโยชน์อันนี้มันมหาศาล แล้วก็มีการตั้งคณะทำงานไทยกัมพูชาว่าโดยการแบ่งเขตทางทะเล อันนี้เป็นการประชุมลับ บิ๊กป้อมประชุมลับไม่มีข่าวแพลมออกมาเลย ผมก็ไปค้นข่าวนี้มาว่านี่คือการฟื้นเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาแบ่งเขตทะเลเพื่อพัฒนาปิโตรเลียม สาระสำคัญของเอกสารในการร่างกรอบเจรจาเนี่ย มันมีเยอะแยะนะครับ มันมีเยอะแยะ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร จำนวนแก๊สธรรมชาติจำนวนอะไรต่ออะไรที่ผมผมผมก็คงจะไม่ลงในรายละเอียดเพราะมันใช้เวลายาว มันใช้เวลายาว ทีนี้บ้านเมืองไทยในเวลานี้ ผมถึงบอกกับท่าน นะสื่อบอกว่า คนป่วย ชื่อประเทศไทยแล้ว การแถลงนโยบายที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวันจันทร์วันอังคาร ต่อรัฐสภา นายเศรษฐาทวีสินนายกคนที่สามสิบ ยอมรับว่าประเทศไทยเผชิญกับการท้าทายไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าเรื่องสังคมไม่ว่าเรื่องการเมือง คือมันซ้ำเติมจากการแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็เกิดวิกฤตที่มันแผ่วงกว้าง ยังไม่ฟื้นเต็มที่ครับ เกษตรกรไม่ต่ำกว่าสิบล้านคนหนี้สิน ครัวเรือน ไม่ต่ำกว่าครัวเรือนละ สามแสน บาท โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ย มีหนี้ครัวเรือนคนละสามไอ้ครัวเรือนละสามแสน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  นี่นี่นี่เฉพาะกลุ่มเกษตรกรสิบล้านนะ และยังมีกลุ่มอื่นอีกนะ นายเศรษฐาเป็นนายกใหม่ ฉะนั้นเศรษฐาต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยมันถูกรุมเร้า หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง ที่ นักการเมืองขาดจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ทุกคนยอมซีโรราบ กับเรื่องเงินหมดแล้วจนลืมหลักการลืมอุดมการณ์ของตัวเอง อุดมการณ์เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นพรรคการเมืองที่เขาชนะเนี่ยเขาชนะที่อุดมการณ์ อย่างก้าวไกลเนี่ย เขาไม่ได้คนดีคนดังมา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 ไม่ใช่คนดังมาแข่งหรอกครับ เอาเสาไฟฟ้ามาแข่งก็ได้ ประชาธิปัตย์ก็แพ้เขาที่เขตสามอำเภอแกลง แพ้แน่นอนเอาเสาไฟฟ้ามาลง แล้วประชาธิปัตย์คุณคัดมาเลย เอาในชวนในอภิสิทธิ์ไปลง อ่าลงไม่ได้อยู่แล้วอยู่นอกบ้านนะเอาคุณสาธิตปิตุเตชะไปลง อย่าไปคิดว่าสูสี ไม่กล้าลงหรอกครับลงก็แพ้ พรรคการเมืองจะอยู่ได้ด้วยอุดมการณ์ ฉะนั้นการตั้งพรรคการเมืองผมก็ประกาศแล้วไง เราอยู่ได้ด้วยอุดมการณ์เรามีอุดมการณ์ที่มั่นคงเราไม่ยอมพ่ายแพ้กับเผด็จการ เราจะเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตย ถึงจะเป็นตัวเล็กๆมดเล็กๆแต่ก็เอาเถอะ เมื่อเราตั้งใจจริงจะเกิดอะไรก็ช่างมันมันไม่ไหวก็หยุด ทำสุดๆแล้วครับ ทำสุดๆแล้วให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าบ้านนี้เมืองนี้ถ้าเราไม่เป็นประชาธิปไตยคุณอย่าฝันเลย ว่ามันจะเดินหน้า คุณจะเป็นแบบจีนเหรอ เขาเข้ามาเพื่อเอาเปรียบคุณ สั่งสินค้ามาไม่ต้องเสียภาษี สินค้าจีนไม่ต้องเสียภาษี ฮะ เจริญพรแล้ว นะมาตั้งรกรากอยู่ในนี้เต็มไปหมด เปิดฟรีวีซ่าอีกใครเขาเข้ามาซื้อคอนโดซื้อบ้าน แจกหนึ่งหมื่นดิจิตอล ก็เอาไปใช้จ่าย ไปผ่อนชำระได้เปล่า ผ่อนชำระค่าบ้าน ให้กับแสนสิริหรือ เอส ซี เอส ได้ไหมถ้าได้ก็งามหน้าเลยอ่า เข้าทางเลยครับ อย่าไปทำนะครับ อย่าไปทำให้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ฉะนั้นบ้านเมืองเวลานี้มันเหมือนคนป่วยอย่างที่ผมบอก แต่เราไม่รู้ว่าเราป่วย เราไม่รู้ว่าเราป่วยแต่จริงๆเราป่วยหนัก ถามว่าป่วยหนักไหม พี่น้องประชาชนที่ค้าขาย ในตลาดต่างๆนั่งเงากันไปแถวหมดมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ มันเป็นมาเกือบสองปีแล้วจะหวังเศรษฐาเป็นเทวดามาเสกลึบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก ต้องดูว่าคุณมีเงินไหม แล้วคุณเอาเงินมาแจกเนี่ย แล้ววันนั้นจากสิบล้านล้านจะเป็นสิบเอ็ดล้านล้านสิบสองล้านล้านสิบสามล้านล้าน เดี๋ยวมันก็เหมือนเบอร์กิงแฮม เมืองที่ใหญ่ลำดับ ลำดับพอๆกับลอนดอนของอังกฤษ ล้มละลายครับ แล้ววันหนึ่ง ประเทศไทยจะไปถึงวันนั้นไหมเราประมาทไม่ได้ไง เราประมาทไม่ได้ไงผมถึงออกมาเตือนไง ออกมาบอกไง ฉะนั้นใครจะคิดยังไงก็ตามแต่ แต่ผมคิดของผมอย่างนี้เราอย่าโกรธกัน เพราะผมได้ศึกษาได้อ่านข่าว จากต่างประเทศจากนู่นจากนี่เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเขาเป็นได้เรามาดูประเทศเราบอกเฮ้ยเราเปราะบางจริงๆรัฐบาลก็เปราะบาง เปราะบางเพราะว่า สัจจะวาจา โกหกคำโตไว้ ความเชื่อถือของประชาชนแทบจะไม่มี ความมั่นอกมั่นใจ ของประชาชนแทบจะไม่มี ผมไม่ได้มีความมั่นใจเลยที่จะเห็นบ้านเมือง เดินหน้าเพราะรัฐบาลชุดนี้ เพราะที่มาของรัฐบาลชุดนี้ นี่คือเราพูดกันตรงๆอย่างนี้ครับ เอาเอาเอาอย่างนี้เอาเอาเอาแค่นี้นะ เดี๋ยวมันก็ยาวไปอีกเพียงแต่ว่าอยากจะแนะนำละเอางี้ศาสตร์ชะลอวัยก็บอกชัดเจนแล้ว ตำราเล่มนี้ครับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระได้บันทึกไว้ เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ชะลอวัย ก็บอกว่าไอเบต้ากลูแคนเนี่ย มันมีประโยชน์มากมาย เพราะว่าผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยอีกหลายสิบมหาลัยผลการ ผลวิจัยมันมีเป็นเป็นพันรายงานนะครับ บอกว่า เบต้ากลูแคนเป็นสารอาหารที่มีประสิทธิภาพ นี่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคที่สูงที่สุดในโลก และเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นสารอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยาที่ดีที่สุดในโลก องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาจัดให้เป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กินมากเกินไปก็ไม่เกิด ก็ไม่ก่อให้เกิดภูมิต้านทานเพื่อทำลายตัวเอง ชัดเจนนะครับ นะ ในอนาคตจะเป็นอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยาที่ดีที่สุดในโลก นี่เป็นบันทึกในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าของหนังสือศาสตร์ชะลอวัย บันทึกไว้โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระ แม้กระทั่งศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข และท่านเป็นนักวิจัยดีเด่น ท่านเขียนอย่างนี้เลยไม่เกรงใจใครเลยท่านบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ มันชัดเจนครับ นะสร้างภูมิต้านทานร่างกาย รับประทานไปแล้ว มันไปสร้างเซลล์เพชฌฆาตภาษาอังกฤษเขาเรียก killer cell อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นี่คุณสมบัติเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้ว เด็กก็รับประทานได้ครับ แกะแคปซูลใส่ไปในนม เขย่าเขย่าแล้วให้ทานไป นะคนเฒ่าคนแก่ทั้งบ้านทั้งครอบครัว ราคาไม่แพงราคานี้เป็นราคาเมื่อ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะ ธุรกิจนี้ผมทำมาเกือบสิบปีที่แล้ว นะ ทำมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ก็ ก็ก็ก็อยู่สบาย ก็ขายดี นะแล้วก็ขนาดต่างประเทศขอเป็นเอเย่นอะไรก็กำลังเจรจากันอยู่ในหลายประเทศด้วยกันก็ขยับเรื่องนี้เพราะต้องการที่จะเป็นเซลล์ของประเทศ แต่ไม่ใช่อยู่ในระบบราชการเพราะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบราชการ ไม่ได้เป็นสสเป็นหัวหน้าพรรค รวมใจไทย ซึ่งมีรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสอง ให้ความคุ้มครองอยู่ ให้ความยืนยันอยู่ นะครับมีสถานะ มีสถานะ ตามรัฐธรรมนูญครับ อ่าฉะนั้น ก็จะทำหน้าที่ไป นะสำหรับใครที่สนใจหน้าจอมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ สองหมายเลข ท่านโทรศัพท์เข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้ด้วยนะทั้งสองหมายเลขนะสั่งซื้อวันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็สั่งกันซื้อกันคนใครซื้อเมื่อวานนี้ตอนเย็นตอนอะไรเนี่ยตอนค่ำแล้วก็เดี๋ยววันนี้พนักงานเขาก็จะไปจัดการส่งให้ ใครซื้อวันนี้ถ้าส่งทันเขาก็จะรีบเลยส่งให้ นะเพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญ นะที่จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย มีภูมิต้านทานร่างกายภูมิต้านทานดีไอ้โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่กล้ำกลายครับ เอาวันนี้ลาก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดา สวัสดีครับ